สังโวหาเรนะ โสจยัง เวทิตัพพัง ความสะอาดพึงรู้ได้ด้วยถ้อยคำ
The cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณแม่ของผมเป็นคนไทยแท้ แต่ไปเกิดที่นครจำปาสักประเทศลาว เพราะคุณตาของผมไปเป็นทหารเสนารักษ์ในช่วงสงครามโลก คุณแม่เติบโตอยู่ที่เมืองลาวจนถึง6 ขวบ จึงได้กลับมาที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อคุณแม่จบม.6 ก็สอบชิงทุนเป็นตัวแทนจังหวัดมาเรียนพยาบาลที่กรุงเทพ เมื่อเรียนจบก็ใช้ทุน6 ปี ช่วงนี้เองคุณแม่ได้รักใคร่ชอบพอกับชายคนหนึ่ง แต่ฝ่ายชายฐานะด้อยกว่าจึงถูกกีดกัน และคุณแม่ก็ถูกจับแต่งงานกับผู้ชายอีกคนที่ไม่ได้รักกันเลย แม่เคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย แต่ก็อยู่ด้วยกันจนมีลูก3 คน ในขณะไม่ได้รักกันนั้น พอมีลูกคนที่3แล้วคุณแม่ก็ปิดโรงงานทันที ทำหมันโดยวิธีการตัดปีกมดลูก คุณแม่ตัดสินใจเดินทางมาอเมริกาพร้อมกับสามี เพื่อมาหย่าขาดกันที่อเมริกา คุณแม่มาเป็นพยาบาลอาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงวอชิงตันดีซี และที่นี่เองคุณแม่ก็ได้มาพบกับคุณพ่อของผม ซึ่งเป็นแพทย์ชาวอิหร่าน แถมพ่วงดีกรีด็อกเตอร์ทางเคมี เป็นทั้งคุณหมอและเป็นทั้งด็อกเตอร์ทางเคมีด้วย สามารถทำระเบิดได้ คุณพ่อเคยทำงานที่องค์การนาซาเกือบ10 ปี แต่ก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรก็เลยตัดสินใจมาเป็นอาจารย์หมอ ตอนที่คุณแม่ได้เห็นคุณพ่อผม คุณแม่เห็นคุณพ่อผมครั้งแรก ก็ตกใจมาก ใจสั่นทีเดียว มือไม้สั่น เพราะใบหน้าคุณพ่อผมช่างเหมือนกับชายคนแรกที่คุณแม่รัก นี่ถ้าไม่มีประสบการณ์ไม่รู้หรอกนะเนี่ย แต่ถูกกีดกันจากผู้ใหญ่มากๆคุณแม่จะวิ่งหนีคุณพ่อทุกครั้งที่เห็นหน้ากัน ไม่เอาไม่เอา นี่ ตกใจ เหมือนคนรักมากเลย แปลกนะเกลียดยังไงก็เจออย่างนั้น รักยังไงก็เจออย่างนั้นตกลงเจอหมด เกลียดก็เจอ เมียคุณนี่ฉันน่ะเกลียดจังเลยเนี่ยฉันไม่ชอบเลยคนนี้ไม่ชอบแล้วก็ไปอยู่ด้วยกัน มันแปลกนะโลกใบนี้แต่คนนี้ เหมือนคนรักที่เคย ชอบแล้วไม่ได้แต่งงานกัน นี่ แล้วก็ไปอยู่ด้วยกัน คุณแม่จะวิ่งหนีคุณพ่อทุกครั้งที่เห็นหน้ากัน เพราะคิดว่าความหลังนึกถึงความหลังจากรักที่ผิดหวัง ตามมาหลอกหลอน เหมือนหนังอัลเฟรดฮิตช์ค็อก เขย่าขวัญ ทำให้เห็นหน้าคล้ายๆคนรักเก่า ดังนั้นเมื่อคุณพ่อของผม เห็น คุณแม่ของผมวิ่งหนี จึงวิ่งตามไปถามว่า ทำไมคุณต้องหนีผมด้วย ไหนบอกเหตุผลสิ แล้วที่สุดความรักก็ก่อตัวขึ้นจากการวิ่งหนีเอง มาราธอนจริงๆมาหลายรูปแบบ คุณพ่อแม่ก็เลยตัดสินใจแต่งงานกัน แต่งแล้วคุณพ่อก็อยากมีลูกมาก จึงได้คุณหมอผ่าตัดปีกมดลูกของคุณแม่ให้มาต่อกันใหม่ เอ๊ะก็ตัดทิ้งแล้วตัดออกไม่เข้าใจนะตัดแยกมั้งถ้าอย่างเงี้ย คงตัดแยกนะแล้วนี่มาเชื่อมมึง ออกใหม่เนี่ย ก็เขาเขียนมาอย่างเงี้ยไม่มีความรู้หรอกเลย โดยผ่าตัดใต้กล้องจุลทรรศน์ แม้โอกาสยากมากแต่ที่สุดก็สำเร็จ ผมจึงได้เกิดมานี่แหละ แล้วก็เกิดมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรง ผมได้ชื่อว่าพระยม ไม่ใช่พญายมนะ หรือไม่ใช่คำว่าพระยมนะ พระยมพอพานสระอะยอยักษ์มอม้าพระยม แปลว่า ผู้นำข่าวดีมาให้ ช่วงก่อนผมเกิดไม่นานคุณตาของผมที่เมืองไทยก็เสียชีวิต ใครๆก็คิดว่าผมจะเป็นคุณตากลับชาติมาเกิด และแม่แถมบอกผมว่าตัวของผมเนี่ยมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็ก เช่น ตอน3 ขวบก็จะเดินตรวจตราประตูหน้าต่างก่อนนอน การเดินทางโดยรถยนต์ก็จะมาตรวจยางรถว่าปลอดภัยหรือไม่ มีความสุขุมรอบคอบมาตั้งแต่เด็ก คุณแม่บอกว่าผมเนี่ยเลี้ยงง่าย ขอให้มีไข่เจียวนั่นนะ <laughs> มีไข่เจียวเรากินได้งั้นนะถ้าไม่มีไข่เจียวก็กินไม่ได้ เลยไม่รู้เลี้ยงง่ายหรือยาก ไม่กวน ไม่โยเย ความทรงจำดี อย่างตอนที่ผมยังเล็กมากยังพูดไม่ได้ คุณปู่เคยมอบจี้ให้ผม พอผมโตจนเริ่มพูดได้ ผมก็ไปพูดขอจี้ที่คุณปู่ให้ผม คือจำแม่นทีเดียว ความทรงจำดีเลย แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทางคุณพ่อคุณแม่ผมต้อง แยกกันอยู่ แยกทางกัน คือท่านมาเนี่ยเพื่อผม เมื่อสมปรารถนาท่านก็แยกทาง แต่ท่านก็ยังคบกันแบบเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนเลิฟกัน และผมก็ได้ไปอยู่กับคุณพ่อของผม หลังจากนั้นคุณแม่ ได้มาพบหมู่คณะที่เวอร์จิเนียเมื่อ10 ปีที่แล้ว เกิดความประทับใจมากจึงสร้างพระธรรมกายประจำตัว ครั้งแรก วอมสร้าง17 องค์ ให้กับผู้มีพระคุณรวมถึงคุณพ่อชาวอิหร่านของผมด้วย และเมื่อคุณพ่อของผมซึ่งเป็นชาวอิหร่านทราบท่านก็อนุโมทนาด้วย คุณแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่มักถูกหลอกยืมเงินเป็นประจำ แต่อย่างไรก็ตามลูกหนี้ก็เอามาใช้หนี้คืนด้วยการยกบ้านให้แทนการใช้เงิน บอกคุณก็เนี่ย เดือดร้อนจริงไม่มีเงินเลยขอยืมก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ พอถึงเวลาจริงๆไม่มีเงิน งั้นก็เอาบ้านมาแทนกันแล้วกัน ตอนนี้คุณแม่จึงต้องมานั่งดูแลบ้านที่เขาใช้แทนเงินถึง5 หลัง ก็เก๋ไปอีกแบบนึง ต่อมาแม่เริ่มประสบปัญหาทางการเงิน จึงได้เดินทางมาพบกับ มาพบพ่ออิหร่าน ไปหาสามีคนแรก ไปหาสามีคนใหม่ คือสามีชาวอเมริกันคนปัจจุบัน เขาเป็น CIA สายลับองค์กรข้ามชาติซึ่งเพิ่งจะปลดเกษียณ สามีคนนี้ปกติเป็นคนเข้มงวดหัวแข็งมัธยัสถ์ไม่ให้ใครง่ายๆ ถ้าไม่มีเหตุผล แต่พอเจอคุณแม่เขากลับมาคอยให้ความช่วยเหลือทุกด้าน นี่แม่เนี่ยคือ คนที่เคยสร้างบุญร่วมกันเนี่ย พออยู่ด้วยกันแล้วมันอยากให้ ทั้งๆเนี่ยตอนอยู่ลำพังไม่อยากให้ แต่พออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย บุญที่เคยทำร่วมกันมันอยากให้เรื่อย บางทีให้นี่นะ บางคู่เนี่ยให้นี่นะ พ่อบ้านอุตส่าห์เอาใจให้ ไม่ถูกใจอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ต้องไปแต่งงานกับแบคทีเรีย ต้องให้ไปแต่งงานแบคทีเรียให้ได้เลย ไม่ขัดคอ แต่พอเจอคุณแม่เขากลับมาคอยความช่วยเหลือทุกด้าน ไม่เคยคัดค้านการมาวัดและแถมยังมาวัดด้วยเป็นประจำ พร้อมกับแขวนพระมหาสิริราชธาตุติดตัวตลอดด้วย ปัจจุบันสามีอดีต CIA ติดจานดาวธรรมและดูทุกวัน แม้อยู่ในช่วงเรียนรู้ แต่เขาก็บอกว่ารู้สึกชอบและประทับใจ เขิน อ่านได้ไหมเนี่ย ประทับใจคุณครูไม่ใหญ่มาก และสิ่งดีๆก็ได้เริ่มมาสู่ชีวิตของคุณแม่ เมื่อติดจานดาวธรรมแถมคุณแม่ยังได้รับการคัดเลือกจากโรงพยาบาลที่ทำงานให้เป็น ทำไมเก่งจังเลยให้เป็นสตาร์ ดวงดาวที่สดใส เพราะตั้งใจทำงานมีน้ำใจ คุณแม่บอกพอติดดาวเลยได้ตำแหน่งดาวมาครอง แม้ปัจจุบันผมจะอยู่คุณพ่อชาวอิหร่านซึ่งเป็นอิสลาม แต่พอผมอายุได้21 ปีผมก็เลือกที่จะบวชในพระพุทธศาสนา ผมก็เลือกที่จะบวชในพระพุทธศาสนา เพราะมอง ว่าเป็นการทำความดีเพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่ ซึ่งคุณพ่อก็เต็มใจอนุญาตผมจึงได้บวชที่วัดภาวนาดีซีเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อครบ61 ปีครับสาธุ คำถามช่วยกันจำนะจ๊ะ คุณตาตายแล้วเป็นไหนได้รับบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว และบุญที่ผมบวชหรือไม่ คุณแม่ของผมกับชายคนแรกที่รักกันแต่ไม่ได้แต่งงานกัน เคยสร้างบุญมาด้วยกันหรือไม่ ทั้งที่รักกันมากแต่ทำไมต้องโดนกีดกันจนแม่คิดจะฆ่าตัวตาย คุณแม่กับสามีคนแรกที่ไม่ได้รักกัน แต่ทำไมต้องมาอยู่ด้วยกันจนมีลูกด้วยกัน3 คน เคยสร้างบุญร่วมกันมาอย่างไร ทำไมคุณพ่อคุณแม่ผมพบกันครั้งแรกก็รักกันทันที และทั้งที่คุณแม่ทำหมันแล้วแต่ผ่าตัดต่อปีกมดลูกสำเร็จ จนผมได้เกิดมา ทั้งที่โอกาสน้อยมาก เราทั้ง3 คนสร้างบุญกันด้วยกันมาอย่างไร และทำไมสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ต้องแยกทางกัน คุณพ่อผมเป็นชาวมุสลิมแต่ก็อนุโมทนากับการสร้างองค์พระ และให้ผมบวชพระ ท่านจะได้บุญในภพเบื้องหน้าอย่างไรครับอย่าลืมบุญเป็นของสากลนะจ๊ะ แม้จะมีความเชื่อหลากหลายเนี่ย เมื่อทำบุญก็ย่อมได้บุญ เมื่อหายใจย่อมได้ อากาศ ทั้งที่คุณแม่ชอบช่วยเหลือคน แต่ทำไมคุณแม่ถึงถูกโกงหรือหลอกยืมเงิน ทำไมจึงได้บ้านแทนเงินถึง5 หลังเขาก็ไม่ได้โกงนะเพราะก็อยากเอาบ้านไปใช้ จะหมดกรรมถูกโกงเมื่อไหร่แล้วจะแก้ไขได้อย่างไร ก็แม่เขายืมแล้วก็หมดเรื่อง ก็บอกเขาไปที่ธนาคารดิธนาคารก็มีไว้ยืมนะ ถ้าจะก็ยืมเงินกัน ไปยืมที่ธนาคาร แบงก์ก็มีไว้ให้เขายืม แต่มันถูกหลักการของเขาแค่นั้นแหละ <laughs> สามีคุณแม่ที่เป็นอดีต CIA เขาเคยสร้างบุญมากับหมู่คณะหรือไม่ เขาจึงได้สนับสนุนคุณแม่มาวัดและติดจานดาวธรรม ผมและคุณแม่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะ หรือไม่อย่างไร ผู้ที่ร่วมบวชครั้งนี้ แม้มาจากหลายความเชื่อแต่เรากลับรู้สึกคุ้นเคยกัน และทุกคนตั้งใจฝึกฝนตัวเองตามโอวาทของหลวงพ่อ โดยคนแรกคุณแม่ของเขาซึ่งเป็นนักบวชทิเบต อนุญาตให้ลูกชายมาบวชบูชาธรรมหลวงพ่อ เขาและคุณแม่เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะหรือไม่ครับ ส่วนคนที่สองและสามเป็นพี่น้องกัน เขาสร้างบารมีมาอย่างไร ทั้งที่คนพี่เป็นพุทธ แต่ทำไมคนน้องไปนับถือศาสนาคริสต์ พวกเราทั้งสี่ที่มาบวชเคยสร้างบุญมาร่วมกันหรือไม่ และจะมีส่วนช่วยงานหลวงพ่อเผยแผ่วิชาธรรมกายได้อย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณตาตายแล้วไปเป็นภุมเทวาระดับชั้นกลาง ในหมู่บ้านภุมเทวาแห่งหนึ่ง ได้รับบุญทุกบุญ รวมทั้งบุญบวชคราวนี้ที่อุทิศให้ ทำให้ท่านมีสภาพดีขึ้น คือหนุ่มขึ้น มีอาหารทิพย์เป็นต้น มากขึ้นจ้า คุณแม่กับคนรักคนแรกของท่าน ที่ไม่ได้แต่งงานกัน จนคุณแม่คิดฆ่าตัวตายนั้น เพราะสร้างบุญร่วมกันมาน้อย จึงไม่ได้อยู่ร่วมกันจ้า คุณแม่กับสามีคนแรกที่ไม่ได้รักกัน แต่มีลูกด้วยกัน3 คนนั้นเพราะ กรรมในอดีตสมัยที่แม่เกิดในสังคมเกษตรกรรม แม่ได้เกิดในสังคมเกษตรกรรมและได้บังคับให้ลูกของตัวแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก หรือที่เรียกว่าคลุมถุงชน ด้วยการกระทำดังนี้ จึงทำให้ชาตินี้แม่นำมาเจอบ้าง อีกทั้งสร้างบุญร่วมกันมาน้อยจ้า คุณแม่และคุณพ่อของลูกเจอกันแล้วก็ปิ๊งรักกันทันทีเพราะ ในอดีตทั้งคุณแม่คุณพ่อและตัวลูก เคยเป็นพ่อแม่ลูกกันเหมือนชาตินี้ แล้วก็ได้สร้างบุญร่วมกันกับหมู่คณะ แต่พ่อน่ะไม่พอใจบางอย่างของสมาชิก ได้กระทบกระทั่งกัน จึง ไม่ได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะ คือออกจากหมู่คณะไปเลย แล้วก็ได้พลัดพรากจากหมู่คณะไปนับถือศาสนาอื่นที่เป็นเทวนิยม ส่วนตัวคุณแม่และลูกได้อยู่สร้างบารมีกับหมู่คณะมามากกว่าพ่อ โดยชาตินั้นลูกจะเป็นคน คอยดูแลแม่ และก็พาแม่นำมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ แต่พ่อน่ะไม่ยอมมา ดังที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นแหละ เพราะกระทบกระทั่งกันในหมู่คณะ ดังนั้น ด้วยเชื้อสายที่ยังพอมีสายบุญอยู่บ้างกับหมู่คณะ จึงทำให้คุณพ่อน่ะ อนุญาต ให้ลูกมาบวชจ้ะ ถ้าไม่มีสายบุญคุณพ่อคงไม่อนุญาตคือคุณพ่อมีสายบุญกับหมู่คณะด้วยนะจึงอนุญาตให้บวช คุณพ่อคุณแม่ชาตินี้แยกทางกันในภายหลังเพราะ ก็สร้างบุญด้วยกันมาเพียงแค่นี้ คุณพ่อของลูกแม้เป็นมุสลิมแต่ก็เป็นคนมีจิตใจกว้าง จิตใจกว้างขวางจิตใจดี ได้ให้เกียรติในคำสอนของศาสนาอื่น แต่อนุโมทนาบุญในการสร้างพระและการบวชของลูก โดยบุญนี้ก็จะทำให้ มีอานิสงส์ได้เชื่อมสายบุญต่อไปในอนาคต ภพต่อๆไปก็จะได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนา แล้วก็จะได้กลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีกจ้า คุณแม่ชอบช่วยเหลือคนแต่ มักถูกโกงเพราะ ท่านเป็นคนมีพื้นฐานใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ก็ไม่ได้มีกรรมไปโกงใครนะ จึงได้รับการชดใช้เป็นบ้านแทนบ้างเงินบ้างจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องให้คุณแม่รอบคอบกว่านี้ในการใช้เงินหรือให้ใครขอยืมเงิน ถ้าใจอ่อนแล้วก็จะอ่อนใจ ตอนนี้อ่อนใจเลยไหมจ๊ะ อีกทั้งต้องสร้างบุญทุกบุญให้มากๆจ้ะ ให้เงินเขายืมนี่นะ ถ้าไม่ให้ยืมนี่นะเขามาขอยืมถ้าเราไม่ให้ยืมเขาก็โกรธ แต่เราให้ยืมไปแล้วเขาไม่ใช้คืนเราก็โกรธมันมีโกรธหน้าโกรธหลังเนี่ย โกรธแรกโกรธประเดี๋ยวเดียว แต่โกรธหลังโกรธยาวนะมันจะนึกเรื่อยทำไมไม่คืนสักที ไม่คืนสักทีมันหงุดหงิดเรื่อยๆ ใครมาขอยืมเงินเราเนี่ยเราไม่ให้เขาโกรธทีเดียว แล้วเขาก็เลิกคบกันไปเลย แต่ถ้าให้ยืมโกรธนาน โกรธขยักขย่อนนี่เดียวแหละ เดี๋ยววันจันทร์ก็โกรธอังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ โกรธได้7 วัน ไม่รู้ไปคิดเอาเองกันแล้วกัน ถ้าจะให้ก็ให้เขาไปเลยก็หมดเรื่องจะได้เป็นมหาทานบารมีกับเรา สามีคนปัจจุบันของคุณแม่ที่เป็นอดีต CIA นั้น ก็เคยสร้างบุญมากับหมู่คณะแต่ว่านานมากแล้ว โดยเป็นกองเสบียง บุญเก่าจึงทำให้ชาตินี้ได้กลับมาเจอกับหมู่คณะและก็ได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน อีกทั้งในปัจจุบันก็เป็นคนใจกว้าง ใจเปิดกว้างเรื่องความเชื่อจ้ะ หัวใจขยาย คุณแม่ของเพื่อนที่บวชเป็นพระทิเบตก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาในอดีต และก็นับถือพระพุทธศาสนาเรื่อยมา อีกทั้งทุกคนที่บวชด้วยกันในครั้งนี้ก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาคือ4 คน ปีเตอร์นะเคยบวชพระช่วงยาวกับหมู่คณะมา แล้วก็เป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนามาหลายชาติ ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพระภายในด้วย ปีเตอร์ที่มีคุณแม่บวชเป็นพระทิเบต ส่วนพี่น้องไกรเลิกเคยบวชช่วงสั้นกับหมู่คณะมา แล้วก็ได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะ ส่วนน้องชายไกรเลิกที่ไปนับถือศาสนาคริสต์ เพราะเหตุปัจจุบันน่ะ ที่กำลังแสวงหาคำตอบของชีวิต แต่ก็ไม่ทราบจะไปหาคำตอบที่ไหนเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ก็เลยไม่ทราบคำตอบของชีวิต จึงถูกชักชวนให้ไปนับถือศาสนา อื่นได้ง่าย แต่ในอดีตเป็นพุทธมาตลอด ทั้งสองพี่น้องไกรเลิกในอดีตก็ปฏิบัติธรรมได้ดีทั้งคู่จ้ะ โดยได้เข้าถึงดวงธรรมใสๆภายในจ้ะ ปฏิบัติได้ดี นี่ น่าศึกษานะ ดีทั้งคู่เลย แต่วันนี้รู้สึกจะลาสิกขาแล้วนะ แต่ยังอยู่อีกหนึ่งองค์ คือองค์น้องที่นับถือคริสต์ ขอบวชต่อไปอีก ทั้งสี่คนจะมีส่วนในการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายได้ จะต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน โดยจะต้องตั้งใจปฏิบัติธรรมจนเข้าถึงดวงธรรมภายใน หรือพระในตัว เพราะผังเดิมนั้นในอดีต ก็เป็นกำลังในการเผยแผ่พุทธศาสนาวิชาธรรมกายมาแล้ว ภายหลังจาก ที่ได้เข้าถึงดวงธรรมและพระภายในจ้า